ไปร้านจ่าชัยกันนะคะทุกคน โอ้เลยไม่ได้ถ่ายหน้าร้านเลยอะ ถึงแล้วค่ะทุกคนร้านจ่าชัยนะคะเป็นร้านที่พี่อ้อจะมากินประจำเลยนะคะ ถ้าพี่อ้อมีตังค์นะคะ <laughs> เป็นอีกร้านหนึ่งที่อยากแนะนำนะคะของ อยุธยานะคะ ตรงตลาดกลาง ตลาดกลางเจอป้ายแล้วก็ ขับเข้ามาอีก เข้าขับเข้ามาอีกนิดนึงจะเจอสะพานนะคะเจอสะพานแล้วก็ข้ามสะพานมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะคะ ก็จะมีป้ายหน้าร้านเลยค่ะว่า จ่าชัยนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อจะลองเข้าไปดูนะคะว่ามี แต่พี่อ้อก็มาบ่อยแล้วแหละจะว่าจะลองเข้าไปดูอะไรน่ากินก็ไม่ใช่แล้วเพราะว่าพี่อ้อมาบ่อยเนาะ บ่อยของพี่อ้อนี่คือตอนตอนที่พี่อ้อมีเงินนะ <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลยนะคะ โอ้โหสภาพพี่อ้อ สภาพ สภาพคือแบบโอ้ดูไม่ได้แล้วค่ะทุกคนไม่อยากจะถ่ายรูปตัวเองให้ดูเลยนะคะ เข้ามาแล้วนะคะบรรยากาศร้านก็ จะประมาณนี้นะคะ บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน ถึงแม้ว่าอากาศจะร้อนนะคะราคากุ้งเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ราคาก็ประมาณนี้นะคะ <sighs> เดี๋ยวไป บรรยากาศดีนะคะทุกคน จะเป็นเหมือนประมาณว่าแพแล้วก็เป็นเหมือนเรืออยู่ข้างริมน้ำนะคะ เดี๋ยวนะคะพี่อ้อขอไปหาที่นั่งก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ พี่อ้อไม่อยากเห็นหน้าพี่อ้อเลยอะเพราะว่าพี่อ้อตอนนี้พี่อ้อยังไม่ได้มัดผมเลยนะคะ ก็ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งหัวมุมสุดเลยนะคะ เพราะว่าไม่ไม่ค่อยมีคนนะคะ เรามาเวลาจังหวะดีมาก โควิดไม่ถูกใจสิ่งนี้เลยนะคะ ดู ข้างๆร้านก็จะมีวัดนะคะ อืม วัดสวยมาก แต่ว่าเมื่อปีก่อนๆที่พี่อ้อมมาจะไม่ค่อยมีผักตบเยอะขนาดนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้มันเยอะมาก อันนั้นเป็นแพที่ล่มนะคะ บรรยากาศดีค่ะทุกคน ค่ะ มาแล้วค่ะทุกคน ทอดมันกุ้งที่พี่อ้อสั่งไปนะคะ ชิ้นโตๆเลยค่ะ น่ากินมาก อีกสองเมนูนะคะ ที่พี่อ้อสั่งไว้นะคะ อันเมนู เมนูนี้คือปลากระพงสามรสนะคะ ทุกคนมันน่ากินมากเลยนะคะเนี่ย และอีกเมนูหนึ่งก็ทะเลลวกจิ้มค่ะ ทุกคนพี่อ้ออดใจไว้ไม่ไหวแล้วขอกินก่อนนะคะทุกคน มาแล้วค่ะทุกคนทอดมันกุ้ง พี่อ้อจะลองกินดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ สมกับที่พี่อ้ออยากกินหรือเปล่านะคะ พี่อ้อชอบมากนะคะ ชอบน้ำจิ้มทุกคนเนื้อกุ้งค่ะ เน้นๆเลยค่ะอืมจิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยนะคะอืมเยิ้มไปหมดแล้วค่ะอืมร้อนค่ะ แต่อร่อยมาก อร่อยมากค่ะทุกคน มากินด้วยกันนะคะ อือหืออืมต่อไปเป็นปลาสามรสนะคะ นี่ค่ะทุกคน เม็ดมะม่วงเน้นๆค่ะ เนื้อปลากระพงค่ะอือหือร้อนเหมือนเดิมค่ะ อร่อยมาก อร่อยสุดๆเลยค่ะ อืม ใครไม่เคยมาต้องมานะคะ อร่อยมากค่ะ อืม ฟินเวอร์ค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่อ้อจะกิน ลวกจิ้มทะเลนะคะ หอยตัวโตๆเลยค่ะ ถ่ายคนเดียวนะคะ ไม่มีตากล้อง เดี๋ยวถ้ามี ถ้าได้รายได้จาก YouTube แล้วพี่อ้อจะจ้างตากล้องนะคะ นะคะ นี่นะคะ อืม น้ำจิ้มเขาอร่อยมากค่ะ ลวกจิ้มทะเลเขาก็จะมีปลาหมึกด้วยนะคะ นี่ค่ะ อืม มีกุ้งด้วยค่ะทุกคน อื้อฮือ หวานมากค่ะ การันตีความอร่อยเลยนะคะ ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ แต่ว่า ของเขาอร่อยจริงๆค่ะ อืม ปลาหมึกก็ เน้นๆเลยนะคะเนี่ย อืม อร่อยมากเลยค่ะ คลิปนี้พี่อ้อขอตัวกินก่อนนะคะ ถ้าถูกใจกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้พี่อ้อด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ รักทุกคนค่ะ อย่าลืมมานะคะ ตลาดกลางอยุธยา จ่าชัยสอง เข้าซอยมาจากตลาดกลางมา ข้ามสะพานมาแล้วก็เลี้ยวขวานะคะ ก็จะเจอร้านจ่าชัยเลย ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ แต่ว่าอาหารเขาอร่อยค่ะ พี่อ้อยินดีที่จะโฆษณาให้เขาฟรีค่ะ บ๊ายบา
อื้อฮือ
ย